สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ก็ตอนเช้าเช้านี้ที่วัดนะคะ ก็วันจันทร์วันนี้เป็นเวรวัดของเรานะคะ นี่แม่แบมนะคะ เราอยู่วันเดียวกัน <laughs> เราอยู่เวรวันจันทร์เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะกับข้าววันนี้ของเรามี นี่ค่ะผัดกะเพรา กับข้าว ใหญ่เลยใหญ่เลย นี่นะคะ กับข้าววันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มีทำเสริม แล้วก็เรามีทำขนมจีนด้วย แล้วก็เนี่ยค่ะ ของหวานแตงไทย นี่ค่ะ นี่คือน้ำขนมจีนนะคะนี่ น้ำขนมจีนที่พวกเราทำเมื่อคืนนะคะ เราจะจัดแบบนี้นะคะสำหรับขนมจีนจะแยกเป็นขนมจีน แล้วก็แยกน้ำต่างหาก ให้พระท่านเทใส่เองนะคะ นี่ค่ะ ก็ ทยอยทำนะคะ ทยอยทำเราจะไม่ทำครั้งละ ทีเดียวหมดนะคะ เพราะว่ามันต้องมีทุกวัน แล้วบางวันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่ากับข้าวค่อนข้างน้อย เราก็จะมาดูนะคะว่าวันไหน ที่มีกับข้าวน้อยเราก็จะทำมาเยอะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ขาดอาหารหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือแกงหน่อไม้ จริงๆแล้วนัดกันจะแกงนะคะ แต่ว่าคนที่จะแกงก็ตื่นสาย แม่แหลมทำไม่ทันนะคะ ก็เลยต้มหน่อไม้มีประมาณนี้ วันนี้ไม่มีแกงหน่อไม้ค่ะ มีส้มตำ มี อันนี้คือผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพรา นี่ค่ะ ก็ทุกวันนะคะ จะเตรียมประมาณนี้แล้วพระท่านก็จะเดินมาตักนะคะ เดี๋ยว รอพระท่านมาตัก ของเพื่อนเพื่อ เดี๋ยวยังเราไปจ่าย นี่ค่ะ เดี๋ยวรอพระท่านมาตักค่ะ รอพระมาตัก อันคะเยะเฮา เนี่ยค่ะ พระท่านจะเดินมาตักกับข้าวแบบนี้นะคะ เสียงอาจจะเบานิดนึงเพราะว่าจะพูดค่อยๆ เอาอันนั้นก็ดี <laughs> นะคะ หายแม้ เอาญาติแบบนี้มดยังไปเอาไม่ <laughs> นี่ค่ะ วันนี้ชาวบ้านเราก็มาเยอะอยู่นะคะ แม่ โทรถามบางวิไปตลาดอยู่บอกกันไปตลาดแล้วคือวิซื้อข้าวปุ้นมา เดี๋ยวรอพระท่านตักกับข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยว มารอรับพรพร้อมกันนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ ผู้ใจบุญนะคะ ที่ร่วมสมทบ ค่ากับข้าวในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวไปซื้อตลาด
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ